ทั้งบังแาแต่ตอนนี้ทั้เบังแขกเขมาเยอะนะครับตอนที่นอนห้าะครับตัวไไ ข่าวสดือออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า20ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆสาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ